เดี๋ยวเรา มากิน หมูสะเต๊ะหมูสะเต๊ะเปิดขายทุกวันไหมคะ
ทุกวันค่ะ
โอ้ที่นี่คุณลุงชุ่มจะ ชุ่มๆเลยจ้าโอ้น่ากินมาก อันนี้เป็นกะทิเหรอคะโอ
กะทิค่ะกะทิค่ะ
้
หมูใส่ไปหน่อย
ว้าว เปิดทุกวันนะทุกคน
ค่ะค่ะ
ฮะ นี่สิบไม้ห้าสิบ สิบห้าไม้เจ็ดสิบห้ายี่สิบไม้เป๊ะ มา อือหือหอมนมมาก เดี๋ยวกินเดียวๆก่อนนะเดี๋ยวกินเดียวๆก่อน อืม
โหล
อืม
เอากล่อง
อืม
โอ้ยหมูเทศส่งไม่ได้ผัดไทยส่งได้ ส่งผัดไทยไปไหมล่ะพรุ่งนี้ถึง
ไม่เคยผิดหวัง
เอาเปล่า เอาวุ้นเส้นหรือเส้นเล็ก
กี่รอบกี่รอบแล้ว ไม่เคยผิดหวัง อืม ส่งไปแล้วหนึ่งมา อืม อือหือ สุดๆอร่อยมาก